ช่วงเวลาของการสอบ ONET ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ และอีกเวลาอีกสี่วันครับ ลูกๆนักเรียนแล้วก็คุณครูนะครับ เตรียมความพร้อมกันเต็มที่แล้วหรือยังครับผม อย่าลืมข้อควรปฏิบัตินะครับ และก็ข้อห้ามนะครับ ข้อควรปฏิบัตินะครับ เตรียมบัตรประจำตัวไปให้พร้อมนะครับ ไม่มีบัตรไม่มีสิทธิ์ครับ ดูเลขที่นั่งสอบนะครับ แล้วก็ ไปให้ถูกสนามด้วยนะครับ ห้ามช้าเกิน สามสิบ นาทีนะครับ ห้ามนำเครื่องมือสื่อสารเข้าไปนะครับ แล้วก็นาฬิกาให้ใช้นาฬิกาธรรมดานะครับ สมาร์ทวอทช์ไม่ให้ใช้นะครับ แล้วก็สอบให้ครบชั่วโมงนะครับ สอบให้ครบชั่วโมงนะครับ นั่งอยู่ในห้องสอบจนกว่าจะหมดเวลานะครับ นี่คือข้อควรปฏิบัตินะครับสำหรับลูกๆนักเรียนนะครับ อย่าลืมนะครับ คุณครูกำชับนักเรียนให้เรียบร้อยด้วยนะครับ เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ เช่น ดินสอยางลบปากกาให้พร้อมนะครับ แล้วก็รูปแบบการสอบต่างๆนะครับ คุณครูตระเตรียมนักเรียนซักซ้อมนักเรียนให้พร้อมครับผม ให้กำลังใจลูกๆนักเรียนนะครับ ทุกคนครับทำการสอบด้วยความด้วยความสุขนะครับ สวัสดี